ปลูกผักชีในกระถางก็งามได้เนาะพี่น้อง เป็นกองามพร้อม พี่น้อง เป็นกองามเลย เป็นกอเป็นกอดีดี เป็นกอดีดี งามคักพี่น้องมึง ผักชีปลูกในกระถาง สวยงามมากๆมื้อนี้อันทางนี้ เอาออกไปกินสิหมดแล้วเหลือฟังทางนี้ <laughs> พี่น้อง ผักชีเป็นกองามๆเลย เป็นกอเป็นกอ ปลูกผักชีในกระถางก็สวยได้ สูงใหญ่เป็นกอใหญ่ด้วยจ้า เป็นกอ ใหญ่พร้อมสูงงามพร้อม ทางนี้ก็มีเด้พี่น้อง เป็นกอเป็นกอ กอใหญ่เด้พี่น้อง ที่มันเป็นกอเพราะว่าหยังว่าติพี่น้อง ขอยบ่ได้หว่าน ข่อยปลูกแบบเสียบเอาแม่พี่น้องข่อยเอามือเอามือเจาะลงไปจั่งซี้ ข้อยก็เอาเม็ดหยอดลงไปข้อยก็ถม ข่อยเอาหลุมละสองเม็ดหลุมละเม็ดอันนี้สองเม็ดเด้นี่พี่น้องนี่ เขาก็เป็นกอใหญ่งาม เห็นบ่ กอใหญ่งามงาม สูงงามข่อยสิลองปล่อยเขาสูงสูงแล้วข่อยสิ บ่รู้ว่ามันสิออกเม็ดให้ข่อยเอาพันธุ์บ่เนาะ ข่อยสิลองเบิ่งนะพี่น้อง นี่ล่ะจ้าคนบ่มีอันที่ดินเนาะจ้า เฮาก็ปลูกผักใส่กระถาง เอ่อเอาไว้ระเบียง ก็งามได้จ้า ปลูกไว้ถ้ากินดีกว่าซื้อกินเนาะพี่น้อง ผักแพรวข่อย ผักแพรวข่อย มันก็แตกยอดดีอยู่พี่น้อง ข่อยเด็ดไปกินแล้วกับซุป เห็ด มีอยู่สามต้น แตกยอดดีอยู่มันนั่นรอดตายหิมะ ผักสะระแหน่ก็งามคักพี่น้องเบิ่งแหน่ใบมันดี ดีพุ่น งามคักพี่น้องผักข่อย นี่กำลังเอามาปลูกพี่น้อง ผักโหระพากำลังเอามาปลูกมาชำไว้ พี่น้อง ปลูกไว้ถ้ากินพี่น้องดีกว่าเฮาซื้อกินซื้อกินเขาก็แพงแพงดอกพี่น้อง อืม มีระเบียงเฮาก็ปลูกตามระเบียงซื้อกระถางมาปลูกไว้พอได้เด็ดอยู่เด็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ อืมส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ผักข่อย งามงาม